ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
มีข้อมูลน่าสนใจชุดหนึ่งนะครับ2-3 วันที่ผ่านมาผมมีโอกาสพูดคุยกับท่านรองผู้การมุกดาหาร และแกบอกได้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้มีทราบตัวคนร้ายในคดีการตายของน้องชมพู่เพียงแต่ว่าจุดหนึ่งน่าวิเคราะห์ก็คือว่าข้อหาที่น่าจะตามออกมาสัก 3-4 ข้อหา มันอาจเป็นตัวแปรหนึ่งที่วิเคราะห์และเชื่อมโยงไปว่าน้ำหนักหรือว่าหวยเรื่องนี้จะไปออกที่ใครติดตามจากรายงานพิเศษครับ
การเสียชีวิตของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารถูกจับตามองอีกครั้งหลังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแย้มมีข่าวดี
ไมโตคอนเดรีย DNA
ที่จะเปิดเผยในอีกไม่กี่วันนี้
เป็นแนวทางเดียวกับน้อง
ท่ามกลางสะพัดตั้ง3ข้อหาหนักคาดใช้เอาผิดผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ เมื่อเจาะลึกข้อกฎหมายข้อหาพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลโดยปราศจากเหตุอันควรวิเคราะห์เบื้องต้นเชื่อได้ว่าผู้ที่ทำผิดต้องเป็นบุคคลอื่นที่ไม่ใช่พ่อแม่อย่างแน่นอนอีกจุดสังเกตนิสัยของน้องชมพู่จะไม่ยอมให้คนแปลกหน้าหรือคนไม่รู้จักพาไปไหน
คนอื่นที่ไม่ใช่บิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลที่มีอำนาจนะตามกฎหมายนะ
อืม
ครับ
ญาติพี่น้องนี่
ไม่ได้เลยน้องสาวแม่น้องเขยอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับ
อ๋อ
ขณะที่ข้อหาหน่วงเหนี่ยวหรือกักขังผู้อื่นหรือกระทำด้วยประการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายจนถึงแก่ความตายในจุดนี้ต้องดูที่เจตนาประกอบว่าต้องการให้ถึงแก่ชีวิตหรือไม่ซึ่งจะทำให้โทษที่ได้รับแตกต่างออกไปด้วย
ก็ต้องดูว่า ไอ้ที่หน่วงเหนี่ยวกักขังเนี่ยมีเจตนาฆ่าไหม นะครับนะถ้าไม่มีเจตนาฆ่าก็สูงสุดโทษจำคุกก็15 ปี
ส่วนข้อหาลอบฝังซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนของศพเพื่อปิดบังการเกิดการตายหรือเหตุแห่งการตายเชื่อได้ว่าคนร้ายอาจนำร่างของน้องชมพู่ไปไว้กลางป่าเพื่ออำพรางคดีถอดชุดออกยากแก่การตามตัวแต่ทว่าหลักฐานสำคัญนั่นคือเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกผู้ต้องสงสัยหั่นหวังอำพรางคดีแต่กลับกลายเป็นหลักฐานสำคัญมัดตัวเองมากที่สุดเพราะพบเส้นขนปริศนา3เส้นที่ศพของน้องชมพู่
ตรวจไมโตคอนเดรีย DNA ตรงกับของน้อง
ใช่ครับ
แสดงว่า เป็นแม่
ใช่ครับ
พี่สาว ยาย มันจะตรงกันหมด นะครับไม่ผู้หญิงนะเอาผู้หญิงเป็นตัวตั้งนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่าอันเนี้ยเป็นของแม่ของน้องของพี่ของยายเราไม่รู้ เพราะมันจะเหมือนกันถูกไหม
สายแม่ทั้งหมดใช่ครับ
สายแม่ทั้งหมด
ขณะที่การสืบสวนตำรวจตีวงบุคคลต้องสงสัยจากเดิมมีมากถึง10คนก่อนจะตัดทอนผู้ต้องสงสัยลงไปได้อีกจนเหลือเพียงคนเดียวเพราะยืนยันบางห้วงเวลาไม่ได้และจากแฟ้มการสอบสวนและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์พุ่งเป้าไปที่คนคนหนึ่งที่รู้จักน้องชมพู่เป็นอย่างดี อัญชุลีศิลปานวกุลเอาให้ชัดรายงาน
สิ่งที่ผบ.ตร.ถ้าถอดรหัสดีๆพูดชัดมากนะครับเดี๋ยวตามความคืบหน้าในเดือนมิถุนายนนี้เนี่ยแหละ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าว เข้าถึงคุณ